ไปดู ท่าทีของคนในพื้นที่กันหน่อยนะฮะตลาดสันกำแพงที่เชียงใหม่ครับชาวบ้านหลายคนให้สัมภาษณ์บอกดีใจที่คุณทักษิณเดินทางกลับไทยพรุ่งนี้หลังจากไม่ได้กลับมา 17 ปี แล้วก็เลื่อนกลับมาหลายต่อหลายครั้ง ส่วนหนึ่งก็บอกรู้สึกเห็นใจที่จากบ้านเกิดไปนานแล้ว ยังไม่ได้มีโอกาสกลับมาสักที ก็ไม่แน่ใจว่าจะเลื่อนการเดินทางกลับมาอีกหรือเปล่า แต่ก็ไม่รู้ว่ากลับมารอบนี้จะเกี่ยวกับการเมืองหรือไม่ บางคนก็บอกว่าอายุมากแล้วมีลูกมีหลานก็คงอยากกลับมาหาครอบครัวอีกส่วนบอกว่าในฐานะที่เป็นชาวสันกำแพงก็ดีใจที่นายกของชาวสันกำแพงกำลังจะกลับมา เพราะในอดีตก็ช่วยชาวบ้านในการพัฒนาเศรษฐกิจ และก็ไม่อยากให้ติดคุก เพราะว่าเคยทำคุณงามความดีให้กับประเทศมาก่อน บางส่วนก็มองว่าเป็นเรื่องปกติไม่รู้สึกตื่นเต้นอะไร เพราะยังไงก็ต้องทำมาหากินเหมือนเดิม แต่ก็เอาใจช่วยให้ได้กลับมาจริงตามที่บอกไว้ เพราะว่าก็เห็นเลื่อนมาหลายรอบแล้วครับ
อายุเยอะแล้วก็อยาก เหนื่อยอะบางคนเหนื่อยนะ อยากพักอยากผ่อนอะไรพวกเนี้ยอยากมาอยู่กับลูกกับหลานครอบครัวอะไรประมาณเนี้ยเนาะค่ะ เนาะแต่ก็เป็นเรื่องที่ดีนะ อยากให้เขากลับมานะ
เจ้าดีใจเจ้าที่ไอ้ทักษิณจะปีกมาเนาะถ้าจะฮื้อดีต้องฮื้อพี่ปูมาตยเนาะ จะได้ปีกมาบ้านเนาะแต่เราก็ต้องเซฟตัวเก่าของดีๆเนอะเป็นห่วงเปิ้นอยู่เหมือนกันว่า จะมาแล้วก็จะไปโดนโทษโดนหยังเนาะแล้วก็จะไป ติดคุกติดตารางเขาก็บอกให้เปิ้นไปติดตะ
ส่วนอีกที่หนึ่งนะฮะกลุ่มคนเสื้อแดงจังหวัดกาฬสินธุ์และกลุ่มคนรักทักษิณกว่า 40 คนนะครับนำโดยคุณอุทิศอายุ 50 ปี และคุณพิทยาหรือว่าครูยา พากันจัดเตรียมสัมภาระขึ้นรถตู้ 4 คัน เดินทางไปสนามบินดอนเมือง เพื่อรอต้อนรับคุณทักษิณนะครับและบอกได้ว่าตลอด 17 ปี กลุ่มคนเสื้อแดงกลุ่มคนรักทักษิณชาวกาฬสินธุ์ยังคงคิดถึงนายกที่เก่งที่สุดชื่อทักษิณชินวัตรหลายปีที่ผ่านมายังอยู่ในดวงใจแล้วก็ยังรอการกลับมาอยู่เสมอครับ
จะไปรับท่านนายกในดวงใจของคนเสื้อแดงคนลากยากคือท่านนายกทักษิณชินวัตรครับ
เรามีอะไรไปฝากท่านไหมครับ
ไม่มีครับมีแต่หัวใจครับและความรักความปรารถนาดีไปให้ท่านครับ
ไปกันยัง
ส่วนที่นครพนมครับคุณสราลีหรือว่าเจติ้งอายุ 58 ปีในฐานะแกนนำเสื้อแดงจังหวัดนะครับจัดหารถตู้ 2 คันพาคนเสื้อแดง 20 คนไปร่วมต้อนรับอดีตนายกทักษิณโดยจะเดินทางคืนนี้ระยะทางกว่า 700 กิโลเมตรก็ไปถึงกะว่าเช้าพอดีเนี่ยนะฮะบอกรอวันนี้มานานเกือบ 20 ปีไม่เคยลืมผลงานที่ผ่านมาในการพัฒนาประเทศตั้งแต่ไทยรักไทยทำให้เศรษฐกิจการค้าการท่องเที่ยวสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้พี่น้องประชาชนอยู่ดีกินดีแล้วก็มีผลงานที่ชัดเจนทำให้เป็นอดีตนายกในดวงใจมาตลอดถึงแม้ใครจะมองด้อยค่าบางมุมแต่สำหรับคนเสื้อแดงนครพนมยังรักคิดถึงอดีตนายกทักษิณตลอดเวลาแล้วก็พร้อมให้กำลังใจต้อนรับด้วยใจครับ
เรารู้สึกว่าท่านเป็นบุคคลที่ เป็นทรัพยากรบุคคลที่มีคุณค่ายิ่งของ ประเทศไทยนะคะ ถึงแม้ว่าใครจะด้อยค่าหรือว่าอย่างไรแต่ในใจของพวกเราที่ เคยได้รับอานิสงส์จากนโยบายของพรรคไทยรักไทยที่เคยทำไว้ในอดีตนะคะ เรายอมรับว่าชื่นชมมันสมองของท่านมากค่ะ ท่านนายกทักษิณของเรานี่ค่ะ นายกในดวงใจของประชาชนทั้งประเทศค่ะ
ส่วนทางกลุ่มนปช.เชียงใหม่นะครับช่วงเย็นที่ผ่านมานี่เองครับก็ทยอยเดินทางไปขึ้นรถตู้ที่หน้าปั๊มปตท.ดอนจันทร์ที่อำเภอเมืองเชียงใหม่นะครับไปรอต้อนรับคุณทักษิณก็คือจะเดินทางจากเชียงใหม่เนี่ยกลับมานะฮะ ก็ตามกำหนดการรายละเอียดก็คือทางผู้ประสานงานกลุ่มคนเสื้อแดง 17 จังหวัดภาคเหนือคุณหานศักดิ์เนี่ยบอกว่าการเดินทางครั้งนี้ยืนยันว่าผู้ร่วมเดินทางออกค่าใช้จ่ายกันเองนะครับไป จากทางเชียงใหม่เนี่ยมีบัส2คันรถตู้อีกกว่า20คันเชียงรายรถตู้16คันน่านรถตู้13คันแพร่รถตู้7คันลำพูน5คันอุตรดิตถ์3คันพิษณุโลก30คันเพชรบูรณ์7คันนครสวรรค์2คันอุทัยธานีอีก10คันทั้งหมดมวลชนจะไป drop ลงที่สนามบินดอนเมืองครับแล้วก็นำรถไปหาที่จอดเพื่อลดปัญหาการจราจรในกรุงเทพแกนนำกลุ่มคนเสื้อแดง 17 จังหวัดภาคเหนือบอกด้วยว่าหลังจากเสร็จสิ้นกระบวนการทางกฎหมายของทางคุณทักษิณก็จะเดินทางเข้ามาสู่เชียงใหม่ก็จะมีการประกอบพิธีบายศรีสู่ขวัญให้ด้วยนะเขาก็คาดหวังแบบนั้นนะแล้วก็บอกด้วยว่าขณะที่ช่วงเช้าที่ผ่านมากลุ่มนปช.ในอำเภอฝางชัยปราการแล้วก็แม่อายเหมารถบัส2คันรถเดินทางเข้ากรุงเทพมหานครล่วงหน้ามาก่อนแล้วด้วยนะ